นิทานพื้นบ้านเรื่อง ตำนานจันทรคาธ สุริยคาธ มีครอบครัวหนึ่งฐานะยากจนข้นแค้น พ่อกับแม่ต้องเข้าป่าเพื่อหาอาหารมาเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคน ลูกชายคนโตมีชื่อว่า สุริยคาธ ส่วนน้อง ชื่อจันทรคาธ สองพี่น้องยังอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต จึงหิวบ่อยกินเก่ง วันหนึ่งทั้งสองได้ช่วยกันขุดหาปูนา ได้ปูมาสี่ตัว จึงนำมาย่าง พี่ชายตั้งใจจะเก็บไว้ให้พ่อแม่สองตัว ส่วนตัวกับน้องก็จะกินกันคนละตัว แต่ด้วยความอร่อยและความหิว น้องชายจึงขอกินปูส่วนของพ่อแม่ พี่ชายทนรบเร้าไม่ไหว ก็แบ่งปูสองตัวให้น้องกิน เมื่อพ่อแม่กลับมาถึงบ้าน รู้ว่าลูกๆกินอาหารจนหมด ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เสียใจและว่ากล่าวลูกๆ พร้อมกับให้เด็กทั้งสองออกไปหาเลี้ยงชีวิตด้วยตนเอง สองพี่น้องจึงออกจากบ้านรอนแรม ระเหเร่ร่อนเข้าป่า โดยมีเพียงผ้าขาวม้าผืนเดียวติดตัวไป เมื่อเวลากลางคืนมาถึง ยิ่งดึก ลมและน้ำค้างก็ยิ่งแรง ผ้าขาวม้าผืนเดียวจึงไม่พอที่จะทำให้ทั้งสองคลายความหนาวเย็นลงไปได้ น้องชายจึงร้องขอผ้าขาวม้าจากพี่ชาย อ้าย ข้อยหนาว ข้อยขอผ้าขาวม้าห่มแหน่เด้อ ส่วนพี่ชายก็สงสารน้อง จึงแบ่งผ้าขาวม้าให้น้องไป และตนเองก็นอนเอามือซุกขา แต่สุดท้ายก็สู้ความหนาวที่รุนแรงขึ้นไม่ไหว ก็ร้องบอกน้องชายว่า หล้า อ้ายหนาวหนาว อ้ายขอห่มผ้านำแหน่เด้อ ทั้งคู่ต่างก็ผลัดกันขอผ้าห่มและแบ่งปันผ้าขาวม้านั้นให้กันและกัน จนกระทั่งรุ่งเช้า ทั้งคู่จึงได้ออกเดินทางต่อไป กล่าวฝ่ายพระอินทร์ เมื่อเล็งเห็นความดีในจิตใจของเด็กทั้งสอง ซึ่งเป็นเด็กบริสุทธิ์ จึงคิดที่จะประทานวิชาให้ติดตัว จะได้หาเลี้ยงชีพได้ จึงได้เนรมิตร่างงูเห่าและพังพร สัตว์ทั้งสองตัวนี้ต่อสู้กัน และแสดงอาการตายของแต่ละฝ่าย เมื่องูตาย พังพรก็ไปคาบเปลือกไม้มาพ่นใส่ เมื่องูฟื้นขึ้นมาก็มากัดกับพังพรต่อ จนพังพรต้องตายลงไป งูก็ทำเช่นเดียวกันคือ ไปคาบเปลือกไม้มาพ่นใส่ เพื่อชุบชีวิตพังพรให้ฟื้นขึ้นมาอีก จากนั้นสัตว์ทั้งสองตัวก็วิ่งหนีหายเข้าป่าไป เด็กทั้งสองเฝ้าดูการต่อสู้ และเห็นการฟื้นคืนชีพของทั้งงูและพังพร จึงเกิดปัญญา อ้ายว่าเปลือกไม้นี่เป็นเปลือกไม้กายสิทธิ์ เฮาเก็บไปนำ ถ้าเฮาเห็นอิหยังตาย เฮาลองใช้เบิ่ง ถ้าแม่นว่าได้ผล เฮาก็สิมีอาชีพ มีวิชาติดโตไปเนาะ เมื่อออกเดินทางมาได้สักพัก ก็พบอีกาอยู่บนต้นไทรใหญ่ อีกากำลังกินลูกไทรอย่างเอร็ดอร่อย แล้วจู่ๆ อีกาก็ตกลงมาตายต่อหน้า สองพี่น้องจึงช่วยกันนำเปลือกไม้มาเคี้ยวแล้วพ่นใส่ ทำให้อีกาฟื้นขึ้นมาได้จริงๆ กาก็รู้สึกจงรักภักดี จึงขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นเพื่อนร่วมทาง เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือในกิจที่สามารถจะช่วยได้ ทั้งสามจึงออกเดินทางกันต่อไป การเดินทางรอนแรมไปพบสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่เสียชีวิตลงไป ก็จะได้รับการชุบชีวิตให้ฟื้นขึ้นมาได้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นไก่ ช้าง แลน และกบ สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อฟื้นขึ้นมาได้แล้ว ต่างก็พากันขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นเพื่อนร่วมทาง เพื่อที่จะได้ให้การดูแลสนองพระคุณกับเด็กทั้งสอง เหมือนเช่นเดียวกับอีกานั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช้างได้กลายเป็นพาหนะที่สำคัญให้เด็กทั้งสองได้ขี่ไปในที่ต่างๆ ส่วนไก่และอีกาก็คอยสอดส่องแจ้งแหล่งอาหาร กบก็จะคอยบอกและนำทางไปยังแหล่งอาหารที่อยู่ในน้ำ ส่วนแลนก็จะบอกให้รู้ว่า ณ ที่แห่งใดมีความสงบเงียบและปลอดภัย เหมาะสำหรับที่จะเป็นจุดพักแรมได้บ้าง จันทคาธและสุริยคาธจึงเดินทางไปกับเหล่าสัตว์ต่างๆเหล่านั้น ใช้ชีวิตร่วมกันจนเด็กทั้งสองเติบโตเป็นหนุ่ม ต่างก็มีครอบครัว จันทคาธได้ช่วยชุบชีวิตธิดาเจ้าเมืองเพ็งจาน บิดาของนางจึงยอมยกนางให้เป็นภรรยาของจันทคาธ เมื่อสองพี่น้องอยู่ดีมีสุขแล้ว จึงคิดที่จะพากันไปช่วยเหลือพ่อแม่ที่จากกันมานาน จึงได้ออกเดินทางไป โดยไม่ได้นำเปลือกไม้วิเศษไปด้วย ได้กำชับให้ภรรยาช่วยดูแลห้ามเปิดกล่องเก็บยาวิเศษนั้นเป็นอันขาด โดยเฉพาะเมื่อถึงคืนเดือนเพ็ญ เมื่อไปพบพ่อแม่ก็ได้มอบกระบอกไม้ไผ่ที่ข้างในซ่อนทองคำไว้ เมื่อพ่อและแม่เห็นลูกให้กระบอกไม้ไผ่ ก็รู้สึกว่าเป็นของที่ไม่มีค่าอะไร จึงขว้างปาทิ้งไป ลูกชายยังไม่ทันจะบอกเลยว่า ข้างในนั้นมีของมีค่าที่เตรียมมาไว้ให้พ่อกับแม่ สองพี่น้องจึงลาจากพ่อแม่กลับบ้านตนเอง พอมาถึงบ้านก็รู้ข่าวว่ายาวิเศษหายไปแล้ว พวกสัตว์ทั้งหลายจึงได้หารือกันว่า พวกเราต้องช่วยกันส่งข่าว บอกเพื่อนฝูงให้ช่วยกันค้นหา แต่ทำยังไงก็ยังไม่มีใครพบยาวิเศษนั้น จึงพากันเข้าใจว่าเทวดาคงจะนำยาวิเศษนั้นคืนไปแล้ว พวกสัตว์ทั้งหลายจึงอาสาขอขึ้นไปยังพระอาทิตย์และพระจันทร์เพื่อที่จะขอนำเปลือกไม้วิเศษกลับคืนมา แต่บนท้องฟ้ากว้างใหญ่มีลมพายุพัดแรง จึงไม่สามารถที่จะทนแรงลมได้ สัตว์เหล่านั้นจึงถูกพัดกระจัดกระจายและหายไปไม่ได้กลับลงมาอีกเลย เหลือเพียงกบที่จะต้องออกเดินทางเป็นตัวสุดท้าย เมื่อกบเดินทางขึ้นไปบนท้องฟ้า แรงลมทำให้กบหมุนติ้วติ้วไป เมื่อไหร่ที่หมุนไปเจอพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ กบก็จะใช้ความพยายามด้วยการอ้าปากงับ พระอาทิตย์บ้าง พระจันทร์บ้าง ทำอย่างไรก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ชาวบ้านเกรงว่ากบจะกลืนกินพระอาทิตย์และพระจันทร์ จึงตีเกราะเคาะไม้ทำเสียงดังๆ ให้กบถอยห่าง กบตกใจก็กระโดดและคายพระอาทิตย์กับพระจันทร์ เป็นอยู่อย่างนี้โดยไม่ได้กลับลงมาอีกเลยเช่นกันค่ะ นิทานพื้นบ้านเรื่องนี้จึงเป็นตำนานที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่เรียกว่าการเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคา จันทรุปราคามักจะเกิดขึ้นในคืนเดือนเพ็ญเมื่อโลก พระอาทิตย์และพระจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน เงาของโลกจึงบังดวงจันทร์ทำให้เกิดจันทรุปราคา เมื่อไรก็ตามที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกมาถึงจุดที่ตรงกับแนวดวงอาทิตย์ จึงทำให้โลกไม่ได้รับแสงสว่าง เพราะเงาของดวงจันทร์มาบังไว้นั่นเอง ปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาจึงเกิดขึ้น ซึ่งปรากฏการณ์จันทรุปราคาและสุริยุปราคานี้จะเกิดขึ้นปีละ2 ครั้ง